คือผู้สูงอายุนะคะ กลุ่มที่คิดว่ามีความจำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษจริงๆ ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าเขาเปราะบางนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีการถดถอยในสภาวะของร่างกายหลาย ๆ ด้าน กลุ่มเหล่านี้เขาต้องการเวลาในการฟื้นตัวนานกว่ากลุ่มอื่น ๆ ค่ะ และเขาก็ต้องการการสนับสนุนความรู้ทางการแพทย์ทางสาธารณสุขเนี่ยค่ะ มาช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น สามารถเรียนรู้สิ่งที่ถดถอยที่หายไปเนี่ยให้กลับมาได้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุด ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นค่ะ จากประสบการณ์การดูแลผู้สูงอายุนะคะ สิ่งที่เราเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เขาอาการทางกายดีขึ้นเนี่ยค่ะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยดีขึ้น แต่ว่าความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองเขายังไม่ดีเท่าเดิมนะคะ ก็เรามองเห็นได้เลยค่ะว่าสิ่งนี้จะเป็นอุปสรรคของเขาในการกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาต้องมีคนมาช่วยเหลือเขา แล้วก็ต้องมีคนมาช่วยในด้านต่างๆ เพื่อจะทำให้เขาฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็แข็งแรงเท่าเดิมหรือใกล้เคียงเดิมนะคะ ปัจจุบันสิ่งที่เราสามารถทำได้ในสังคมไทยในระบบสุขภาพของเรา ก็คือการที่เราให้คำแนะนำนะคะ แต่ว่าคำแนะนำต่างๆ เหล่านั้นดูไม่ค่อยพอค่ะ เพราะว่าปัญหาต่างๆ เหล่านี้จริงๆ แล้วคือต้องการคนที่มีความเข้าใจ มีการเรียนรู้ฝึก แล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยค่ะค่อยๆฟื้นตัวค่ะ แล้วให้เวลาเขาอย่างเหมาะสมเนี่ยผู้สูงอายุเหล่านี้เขาจะกลับมาแข็งแรงได้ใกล้เคียงเดิมนะคะ เราเห็นภาพที่ญาติมีความอุ่นใจ มีความดีใจว่าเขาสามารถให้การดูแลญาติของเขา ดูแลพ่อแม่ของเขาได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุกลับมาแข็งแรง ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานที่เราต้องดูแลผู้สูงอายุที่มีความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ได้แข็งแรงมากๆ แต่เราสามารถช่วยให้เขาแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หากเรากำลังดีไม่กังวล เราจะเดินดีไปด้วยกันนะคะ